สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ วันนี้ก็เปิดตลาดที่ 1,062 เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ 1,060 ถึง 1,064 เหรียญนะคะ ราคาก็มีการดีดตัวขึ้นมาจากที่ลงไปทำโล 1,046 เหรียญ ก็มีสัญญาณแท่งเทียนนะคะ ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวอย่างอ่อนๆนะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ ถ้าหากว่ายืนเหนือ 1,065 ได้ก็มีโอกาสไปต่อที่บริเวณ 1,080 เหรียญนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขเศรษฐกิจของทางด้านยูโรโซนนะคะ ก็มีเยอรมันยอดคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะคะ เท่ากับ 1.8% นะคะ ดีกว่าคาดที่ 1.3% แล้วก็ดีกว่าเดือนก่อนที่ติดลบไป 0.7% คืนนี้จับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ช่วง 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็มีอัตราการว่างงานนะคะ ดุลการค้าด้วยนะคะ ส่วนภาพเทคนิคนะคะ ก็คือตอนนี้มีสัญญาณแท่งเทียนนะคะ คล้ายจะเป็น Pierce Line นะคะ ก็ถ้าหากยืนเหนือ 1,065 เหรียญได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังติดแนวต้านอยู่บริเวณเส้น moving average แนวต้านวันนี้นะคะ ก็มี 1,065 เหรียญนะคะ ถ้าผ่านได้ก็มี 1,075 เหรียญนะคะ ส่วนแนวรับก็มีที่ 1,055 แล้วก็ 1,050 เหรียญ ในช่วงนี้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ